โอ้ชื่อแท้เจ้าบ่
แม่น
โอ้
ทากับลีด
อืม
แต่อื่นยังบ่
กันคิ้วแต่งหน้ายังเบิด
แม่น
โอ้บ่ตะกี้ว่าสิให้กันคิ้วอยู่พี่น้องยันคิ้วขาด กับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่คู่สู่คนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกับมาพบมาพ้อกับสาวบุญตาในมื้อนี้ก็สิเข้าไปหาทางน้องส้มจี๊ดเพิ่นเนาะ ก็คือว่าทางเฮามาครั้งแรกมาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือเห็นเพิ่นอยู่ในห้างเสริมสวยเนาะจังใดเฮาก็สิได้เข้าไปหาเพิ่น หรือทักทายสบายดีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่ะโอเค ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะโดย อ่ะโอเค พี่น้องเนาะเฮาก็ฮอดเฮือนฮอดซานของน้องส้มจี๊ดเป็นที่เรียบร้อยไอ้ล่ะสบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
ผับแพ
<laughs> สิเก็บห้านแล้ว
แม่น
โอ้เป็นจังไดมื้อนี้ฮะ ลูกค้าหลายบ่
บ่มี
บ่มี
แม่น
เอ้าเป็นได้ใดคือว่าบ่มีลูกค้าบาดนี้
เครื่องบ่ครบ
เครื่องบ่ครบ
แม่น
โอ้ไต่ตุนน้องสาวเฮาพี่น้องเอ้ยได้จักหัวบ่มีเลยนี่
ก็ได้สองหัว
ได้สองหัวว่าซั่น <laughs> โอ้ย ลูกค้าสองคนพี่น้องเอ้ยเบิดมือฮะ
แม่น
วันนี้รายได้เท่าใดบาท
60,000
60,000
แม่น
อันนี้บ่รวมค่าพื้นค่าไฟเนาะ60,000พี่น้องเอ้ยวันนี้ค่าพื้นค่าไฟได้สะ เดือนหนึ่ง
ยังบ่ได้เสีย
<laughs> เออเบิ่งหันอุปกรณ์บ่ครบบ่หรือว่าแนวใดลูกค้าจะบ่เข้า
แม่นอุปกรณ์บ่ครบ
โดยขออนุญาตถามน้องส้มจี๊ดนี่ อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
17 ปีใกล้สิ18แล้ว
โอ้โดย17ใกล้18แล้วเป็นสาวแล้วเพิ่นว่าเนาะ ห้างนี่ของเจ้าเองบ่
ของเอื้อย
โอ้แต่ทางเจ้าหัน ของเอื้อยแล้วเอื้อยไปไสซะ
ไปขายแล้ว
บัดนี้เจ้าก็เลย สืบต่อ
แม่น
เจ้าก็เรียนจบบ่สร้างเสริมสวยนี่
ยังบ่ได้ไปเรียนซ้ำ
โอ้โดย จะได้จากครอบครัวอยู่ดีมีแฮง
โดย
<laughs> อันนี้ก็มาหาเพิ่นครั้งแรกได้พี่น้องเลยเนาะ ผู้จบผู้งามเพิ่นได้ยินข่าวว่าเปิดใจเปิดแนวใดอะนะ
เปิดใจ
อยากมีคนคุย
แม่น
แสดงว่าอยากได้ทุนที่ว่าเปิดห้านเปิดหยังแม่นบ่โอ
อยาก้ได้ทุนก็อยากได้
โอ้ทุนก็อยากได้เพราะว่าคันว่าเอื้อยบ่มานี่ก็คือเป็นของเจ้าเลยบ่
แม่น
โดย
พ่อเอื้อยปะให้เฮ็ด
เพิ่นไปไทยเนาะก็คือเอื้อยลงทุนให้เนาะ
แม่น แม่น
มีหยังแน่ขาดเหลือหยังอันนี้
บ่มีเครื่องอบไอน้ำแหน่หลายอย่าง
อันนี้ได้สาเหตุที่ลูกค้าบ่เข้าแม่นบ่เครื่องเฮาบ่ครบเนาะ
แม่น
โดย ที่ทางนี้ก็เนาะ อันนี้ก็คืออีหยังล่ะยาสระผมบ่
ยานวด
โอ้ยานวดโอ้โดย พัดลมก็แต่ว่าถ้ามีพัดลมใหญ่คือสิเย็นเนาะ
แม่น
พัดลมนี่มันก็ น้อยเนาะล่ะ
ปีแล้วแม่น
โดย มือหนึ่งสองหัว ถ้าสระซื่อๆนี่ก็บ่ฮอดบ่ สระ
15,000
สระใด
แม่น
30,000 50 บาท สรุปแล้วน้องได้มือหนึ่ง มื้อนี้ได้100 บาทเนาะ
แม่น
บ่พอกินแล้วนี่ล่ะ หรือพอบ่
พอแหละ
<laughs> เงินซื้อข้าวซื้อของก็แพงเนาะ
แม่น
ห้านเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่ได้พี่น้องหั้นน่ะสิยังให้เบิ่งเด้อเนาะเบิดเท่านี้น้องหล่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าแว่นนี่ใส่ได้นี่โอเคใหญ่เนาะ อันนั้นก็ใส่ได้อยู่ ตั้งได้เบิดนะ อันขาดพัดลมไอน้ำ อ้าวบ่แม่น
เครื่องอบไอน้ำ
<laughs> เครื่องอบไอน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากได้ฮอดพัดลมไอน้ำบ่ได้บัด <laughs> ได้พัดลมไอที่พัดนี่ก็ยังดีเนาะพูดถึงว่าเฮามีทุนมีฮอนน่ะนะ
แม่น แม่น
โดยหากก็ฮู้ได้นี่ว่าเพิ่นนั่นมีร้านเสริมสวยนี่เนาะ เห็นแต่ละคนไปถ่ายก็อยู่ทงไร่ทงนาบ่หรือใดๆน่ะ
แม่นเลี้ยงงัวเด้
น้องไปเลี้ยงงัว นั่นแหละว่า มาพ่อเพิ่นพอดีมื้อนี้ <laughs> อ๋อพุ่นมีหางนกอีกอะนะ งามแท้พี่น้องเบิ่งก่อน คักอะไรอันนี้ ซื้อเอาบ่ล่ะนี่ก็ได้
แม่น
โดยพัดลมกับตัวน้อยหน่อยนี่ เย็นอยู่บ่น้องหลาน
บ่
<laughs> พัดลมกับบ่เย็นว่าซั่นเนาะโอ้ขาดหลายอย่างอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย เอาถ้าผู้ใดอยากช่วยเพิ่นก็ หรือว่าอยากจีบเพิ่นเนาะมีเบอร์ติดต่อบ่
มี
มีเฟซอยู่บ่
มี
สิได้ให้น้องเพิ่นเอาเฟซให้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะทางน้องกับผู้จบผู้งามถ้าเปิดใจแล้วก็ คือสิมีคนคบคนคุยอยู่ดอกเนาะ มีละบ่มีคนคุยแล้ว
เนี่ย
พอดีเลยซั่นเนาะ มีเฟซมีไลน์อยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เปิดห้านเสริมสวยกับทั้งเฮือนเพิ่นก็ติดถนนใหญ่เนาะ โอ้แต่ว่าถ้าเฮามีครบเนาะ ร้านเฮาใหญ่หั้นนะร้านเฮาใหญ่นี่ก็คือสิ
แม่น แม่น
เวิร์กอยู่เนาะ คือบ่ครบก็บ่ว่าแล้วเนาะเขาอยากบางคนก็สระ รีดอบไอน้ำก่อนเด้บางคนแม่นบ่ผมเพิ่นเสียเด้เนาะ
แม่น
แต่ทางน้องบ่มี อ่ะสู้ๆเด้อล่ะเด้อ
โดย
เออเป็นผู้ยิ้มตลอดลูกค้าสิเข้าอยู่ถ้ามีครบนี่เพราะว่าเนาะ มื้อนี้ก็ได้เงิน100 บาทหนึ่งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใดสัญญาสระผมก็ <laughs> แพงแหละซุมื้อนี้ <laughs> โดย คาดว่ามันบ่ดีเนี่ยก็ปิดไปในไปหน้าบ่หดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่
แม่น ปิดไปหนา
<laughs> ช่วงนี้ก็คือว่าดำไร่ดำนาแล้วแล้วเนาะ
แม่น
เปิดมาโดนแล้วบ่ล่ะ
พอได้4-5 เดือน
โดยเปิดเอาลูกค้าก่อนเนาะ
แม่น
ฟาร์มห่านใหญ่ <laughs> ก็สิได้แต่คนซากับ ไดรีดหั่นแหละเนาะ
แม่น
โดย แม่ค้านี่ใจดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเครื่องบ่ครบเนาะ เอ้ยเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
โดยมื้อหน้าสิมา อิหยังล่ะเขาเอิ้นหยังล่ะ อุดหนุนบ่
โดย
โอ้ <laughs> มื้อหน้าสิมาอุดหนุนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีๆ มาหาเพิ่นก็สะเลยมื้อหน้านี่เนาะ อัน เอาใส่สายยางแนวนั้นบ่
แม่น
โอ้ก๊อกน้ำบ่ได้มีเลยบ่
บ่
ฮ้อนเด้เนาะนางเนาะมันเป็นสังกะสีต่ำเด้
แม่น
ก็คือน้องเพิ่นให้เฟซแจกเฟซเป็นที่เรียบร้อยแต่เป็นภาษาอังกฤษได้เนาะล่ะเบิ่งหาลงล่ะ
แม่น
ชื่อหยังก่อนนะ
นาตาลี
นาตาลี
แม่น
ฮาตาลีเนาะฮาตาลีมันพัดลมนะพี่น้องเอ้ย <laughs> นาตาลีว่าซั่น <laughs> อ่ะพี่น้องต้องเข้าใจเนาะนาตาลี โอ้ชื่องามเด้นี่ <laughs> คนก็งามชื่อก็งามเนาะ เข้ากันพอดีเลยผู้คุณก็ สูง โดยเก็บแล้วเนาะเตรียมเก็บได้น้องหล่าบัดนี้เนาะ
แม่น
ปิดไว้ใช้น่ะประตูปิดน่ะ
เด้
โอ้นี่ว่าประตูปิดน่ะ
แม่น
<laughs> หาประตูเปิ้นพี่น้องเอ้ยอยู่นี่อันนี้ โอ้มีข้างเดียวบ่
แม่น
แต่ว่าเป็นสองพับบ่
แม่น
โอ้โดย <laughs> กึบเลยแล้วเนาะ บัดนี้ประตูน้อยเพิ่นมีอีกได้บัดนี้ คือเฮ็ดแนวนี้ล่ะ <laughs> นี่คักแท้อันนี้ โอ้ประตูแบบลอดได้นี่เนาะ
แม่น
โดย เลยกระบวนสระผมเนาะ มื้อหน้าพุ่นแหละสิมาบริการเด้อล่ะเด้อ
โดย
มื้อหน้าสิมาใช้บริการเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เกาแห้งๆเด้อให้เอื้อยเด้อมื้อหน้าเด้อ
โดย
<laughs> เพราะว่าเอื้อยนี่ผ่านมาหลายเด้ขี้ฟอกขี้ฝุ่นมันหลายเนาะบ้านเฮาเนาะ เกาแห้งๆนี่เอ้ยถูกใจเลยแหละพี่น้องเอ้ย อ้าว ถ้าบ่รบกวนเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ ให้เจ้าพับผ้าพับหยังซะเนาะ ตอนนี้ก็ได้ เพิ่นก็ลูกค้าบ่มีก็ต้องปิดแหละพี่น้องเอ้ย เปิดไปก็เฮาก็มีเวียกมีงานเนาะ คันบ่มีก็ปิด
แม่น
มีอยู่บ่คนมาเคาะว่า เอ้ย เปิดแน่สิซาผมมีอยู่บ่
บ่มี
บ่มี โอ้ <laughs> ว่าเป็นร้านใหม่เด้เนาะ 4-5 เดือนก็คันเครื่องเฮาบ่ครบก็คือว่าได้น้องหลาเอ้ย อ้าเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
มื้อนี้ก็บ่มักมีของต้อนของฝาก มีแต่ว่าถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งเนาะ หรือว่าอยากจะช่วยทุนเจ้าหั่นแหละเนาะ ผู้เล็กผู้น้อยบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นมักในด้านเสริมสวยเนาะ เจ้าไปเรียนมา เจ้าว่าบ่ได้เรียนเนาะประมาณเนาะ
อยากเรียนอยู่บ่มีทุน
โอ้ อันคือซาได้แต่ผมบ่
แม่น
รีดก็บ่เป็น
เฮ็ดได้อยู่แม่น
เออ รีดได้แต่ว่าอบไอน้ำยังบ่
เฮ็ดแนวอื่นยังบ่เป็น อยากมาเรียนแต่งหน้าแหน่ อยากเรียนเป็นหมด
ตัดก็ โอ้ อันที่ได้แน่ๆคือตอนนี้ได้หยังแน่เฮ็ดหยังแน่
มีแต่
<laughs> ยายนางสมจิตเพิ่นเฮ็ดคิ้วขาดเนาะ ค่ะเฮายังบ่มีคิ้วอยู่แล้วหั้นนะอ้าวโอเคซะอีหละทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อนนะซะเด้อ
โดย
เจ้าสบายดี โดยขอให้เฮงๆมีแต่คนเข้าห้านเจ้าเด้อ
โดย โดย
โดย <laughs> โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามทั้งน้องส้มจี๊ดเพิ่นว่าซั่นเนาะก็คือว่าเพิ่นนี่เป็นห้านพี่สาวหรือว่าเอื้อยเพิ่นอะไรเนาะเพิ่นก็ได้สืบต่อที่ว่าเอื้อยเพิ่นไปไทยเดี๋ยวนี้ก็คือว่าแหละเนาะห้านเพิ่นก็ยังบ่ค่อยมีอุปกรณ์มียังบ่ครบพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สิบ่มีลูกค้าหลายเนาะโดยจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องส้มจี๊ดเพิ่นเด้อก็มีแต่ว่าให้เพิ่นสู้ๆเนาะทางเฮาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ซอยเพิ่นเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อโดยเพิ่นก็พร้อมเปิดใจ อยากมีคนคุยหรือว่าอยากได้พบรักที่ดีอะไรเนาะบ่ว่า โดยก็หลายสิ่งหลายอย่างทางน้องก็ได้ <laughs> อ่ะจังใดก็สาวบุญตาขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเด้อที่บ่ข้ามโฆษณาสาวบุญตาขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีสาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดี